มาเข้าเรื่องกันดีกว่าคือจะบอกว่า
เออ
Netflix เขาเติบโตมากๆเติบโตจนถึงขั้นเขามีเครื่องบินส่วนตัวบริษัทของเขา
ค่ะ นั่นน่ะสิ
แล้วการเดินทางไม่แน่ใจว่าเขาเดินทางกันมากน้อยขนาดไหน จนถึงขั้นประกาศรับสมัครพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ก็คือ Air Hostess ประจำสายการบิน
อืม
Netflix อันนี้ผมผมพูดชื่อสายการบินเองนะ
คือ เอาจริง ๆ พอพี่เห็นหัวข่าวของอันเนี้ยพาดหัวเนี่ย
เออ
พี่ต้องอ่านซ้ำอีกรอบหนึ่งอะ เพราะพี่พี่คิดว่าเขาเปิดสายการบิน
นึกว่าเขา <laughs> ไม่ใช่นะฮะ
แต่จริง ๆไม่ใช่ อันนี้คือรองรับการเดินทางของผู้บริหารของ Netflix
ภายในบริษัท ซึ่งค่าตอบแทนเนี่ยมันสูงมากๆนะฮะ ถ้าตีเป็นเงินไทยเลยก็ประมาณสัก
อืม
สิบสอง ล้านบาทต่อปี
อืม ค่ะ
ซึ่งค่าตอบแทนเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปตามประสบการณ์ว่านอกเหนือจากพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินแล้ว
โอ้โฮ อื ม
เขาต้องการเจ้าหน้าที่เทคนิคด้วยนะครับ ที่ทำหน้าที่ดูแลเครื่องบินฟังแล้วว้าว้ก็แล้วกัน
อืม โอ
คือเราก็ไม่คิดนะว่า
ใช่ ใช่
Netflix เขาจะเติบโตมาจนถึงขั้นตามหาพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินส่วนตัว
โอ้โฮ
ค่าตอบแทนสูงขนาดนี้
ใช่ คือ